ผ้ายันค่ายกลสุดอาถรรพ์ของหลวงพ่อกวย ผ้ายันค่ายกล หรือผ้ายันแดงอันร้ายกาจ ของอาราวกยักษ์ ยักษ์ท่านนี้ มีบันทึกอยู่ในพุทธประวัติ อยู่ในบทสวดพาหุง ห้องที่สองที่ขึ้นต้นว่า มาราติเร ในประวัติกล่าวว่า ท่านสิงสถิตอยู่ที่ต้นไทรใหญ่ ได้รับพรจากท้าวเวสสุวรรณ ให้อนุญาตสามารถจับสัตว์หรือมนุษย์ที่เข้ามาในบริเวณต้นไทรกินได้ ท่านก็จับสัตว์และมนุษย์มากินเป็นเวลาหลายปี จนพระพุทธเจ้าเล็งญาณแล้ว เห็นว่าสามารถโปรดได้ พระพุทธเจ้า จึงเสด็จมาที่ต้นไทรนี้ อาราวกยักษ์ ใช้ฤทธิ์ต่างๆทำร้ายพระพุทธเจ้าไม่ได้ สุดท้ายใช้ผ้าพันคอสีแดง ที่มีอิทธิฤทธิ์มาก ว่ากันว่า โยนขึ้นไปบนอากาศฝนจะแล้งสิบสองปี ถ้าโยนลงบนพื้นดิน จะทำให้ต้นไม้แห้งตายสิบสองปี ถ้าโยนลงในน้ำ จะทำให้น้ำแห้งขอด ถ้าโยนภูเขา ภูเขาก็จะพังราบ แต่เมื่อมาใช้กับพระพุทธเจ้า กลับทำอะไรพระองค์ไม่ได้เลย เหตุที่พระพุทธเจ้าไม่ยอมใช้ฤทธิ์กับอาราวกยักษ์ เพราะทราบว่ายักษ์ตนนี้ มีนิสัยกระด้างกระเดื่องมาก ถ้าใช้ฤทธิ์ปราบ ก็จะยอมแค่ชั่วคราว พระพุทธเจ้าจึงใช้ขันติบารมี ปราบอาราวกยักษ์ เปรียบเหมือนบิดาปราบลูก ใช้ความเมตตาความเข้าใจ จนอาราวกยักษ์ใจอ่อนลง ยอมฟังธรรมะของพระพุทธเจ้า จนสำเร็จเป็นโสดาบัน ในทางไสยศาสตร์ ทั้งคาถาอาวุธสี่อาวุธห้า ล้วนกล่าวถึงอาราวกยักษ์กับผ้าพันคอสีแดง วิชาผ้ายันค่ายกล ผู้ที่สร้างทีแรกและมีชื่อเสียงโด่งดัง คือหลวงพ่อเท่าปั้นวัดค้างคาว ข้อมูลจากอาจารย์เท่าสุพรรณ กล่าวว่าผ้ายันที่แพงที่สุดในโลก เพราะมีคนตัดแบ่งมาขาย อักขระตัวหนึ่ง ราคาหนึ่งร้อยบาท ในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ เงินหนึ่งร้อยบาทในสมัยนั้นเทียบกับสมัยนี้ประมาณหมื่นหนึ่ง และดูในผ้ายันทั้งหมดมีกี่ตัว ที่มีคนกล้าสู้ราคา เพราะแม้แต่ตัดแบ่งออกมา มีคนไปลองยิงก็ไม่ออก หลวงพ่อกวยท่านไม่ทันหลวงพ่อเท่าปั้น แต่ท่านได้ตำรามา ท่านจึงลองมาทำดูบ้าง แต่แปลกท่านไม่ยอมใช้ผ้าแดง คงกลัวอาถรรพ์จะแรงไป ตอนออกผ้ายันมาใหม่ ก็มีคนไปลองยิงเหมือนกันแต่ยิงไม่ออก ผ้ายันค่ายกล จะมีขนาดใหญ่มาก คนจึงไม่นิยมพกพา ประสบการณ์จึงมีน้อย ไม่เหมือนผ้ายันแบบอื่นของท่าน เช่นผ้ายันแปดทิศ คนพกไปรบที่ลาว มีประสบการณ์จนเล่าไม่หมด มีครูอยู่คนหนึ่ง ถูกฟ้องร้องคดีเช็ค และคดีอย่างอื่นอีก พยานหลักฐานแน่นหนามาก วันที่เขาจะขึ้นศาล เหลือไปเห็นผ้ายันค่ายกล จึงหยิบมาอธิษฐานถึงหลวงพ่อกวย และอานุภาพของผ้ายันค่ายกล และหยิบมาเช็ดหน้าเช็ดตา พอฟังคำพิพากษาทำให้งงมาก ศาลตัดสินยกฟ้องเฉยเลย มีอีกคนหนึ่งได้มาเช่าผ้ายันจากวัดมา ได้เผลอทำตกพื้น วันนั้นทั้งวันเขามีเรื่องทะเลาะกันทั้งวัน พอผ้ายันค่ายกลมีข้อห้ามอยู่สองอย่างคือ ห้ามเอาไปตีหัวคน อาจจะทำให้คนที่โดนตีสติปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อหรือเป็นบ้าได้ ห้ามทำตกพื้นดิน อาจจะกลัวว่าอาจจะเกิดอาถรรพ์ทำให้ต้นไม้ตายก็ได้ ขอขอบคุณที่มา เพจหลวงพ่อกวย ศิษย์สายวัดสะพานสูง